พบกับสินค้า VRZO มากมาย นั่งจิบกาแฟสบายๆ พร้อมทานเบเกอรี่แสนอร่อยได้ที่ VRZO Cafe ถนนเกษตรนวมินทร์อยู่ระหว่างแยกวังหินกับแยกเสนานะจ๊ะ
5 4 3 2
ช่วงเคสสุดหล่อหมาตายควายตะลึงนะครับ วันนี้จะมาแข่งกินอาหารกับแมวนะครับเจ้าตัวนี้ชื่อเชโปครับเป็นลูกผมเอง ตอนนี้มันหิวมากแล้วมันก็คึกมากด้วย เราจะแข่งใครจะกินได้ไวกว่ากัน
แม่งไม่สนใจเหี้ยเลย
มานี่
มาดิ
แล้วก็มีส่วนประกอบเป็นอาหารชนิดเจล แล้วก็จะมีน้ำเปล่าให้นะครับ1ขวดเอาไว้เวลาติดคอ โดยมีกติกาว่าต้องกินโดยที่ไม่ใช้มือครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเอาเปรียบแมว เดี๋ยวคนจะดราม่ากันว่าเฮ้ยเอาเปรียบแมวเฮ้ยกินอย่างนี้มันก็ชนะดิวะ อันนี้แปะไว้นะครับ มันมี tie-in อยู่
แหม
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแข่งกินเลยครับโอ้พร้อมยัง พร้อมยัง มาจำที่ ดูกัน ต่อให้ก่อน อ่ะกินเยอะแล้วหนึ่งสาม
นี่เจ็บตัวชิวมากเลย
เจโปมองอ่ะ
รสชาติเป็นไงวะ
ผมกินได้ไงวะ มันอร่อยตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เจโปหันมามอง
เฮ้ย
ครับ
รอหน่อยดิ ขอผ้าเช็ดหน้าหน่อย ขอ เหมือนจะเข้าตาด้วยห้ามใช้มือใช้หน่อยเลย เดี๋ยวเช็ดหน้าอยู่แล้วนึง
กินชิวอ่ะ
แง่
โอ้
โง่เก็บหมดเออโธ่
ทุกเม็ดอ่ะ
โอ้ โห
นี่ยังไงล่ะทำอะไรวะโบทำอะไรวะ นี่กูอิ่มอ่ะ
จะหมดแล้วนะครับ ดูของโปครับ ดูของโปครับ
เฮ้ย
เสโปยังเหลือเยอะครับ
แม่งโกงแม่ของตัวเองใส่ของแมวเป็นไงบ้าง
ถามได้ดูตามหน้าเคน
อาหารแมวนี่คนกินได้ไหมครับ
ก็กินได้นะ
นะ
แต่อย่ากินเลย จากรสชาติที่ผมกินมันมีเจลเหลวผสมเนื้อไก่ผสมทูน่า มันจะเป็น แบบเนื้อไก่ๆแล้วก็ผสมแบบเหลวๆ แล้วก็
มาเลยนั่นเลย
สรุปนะครับ นับจากโพยแล้วตอนนี้โพมาดูนี่ ผลงานมันเหลือเยอะกว่า เข้าใจป่ะเนี่ยเหลือน้อยกว่า รู้ป่ะ เราแพ้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ผมชนะ การกินอาหารเชโป นี่ดูของข้าเนี่ยเหลือน้อยกว่านะนี่เหลือเยอะแพ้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 อ่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโง่อีกโง่อีกโง่โง่
โอ้ใส่กล้องเฟีย